ส่งงานครับ Honda Brio ครับ Brio ห้าประตู นะฮะ คันนี้ ล้อสิบห้านิ้วครับ ก็ แป๊บหนึ่งครับ หรี่แอร์แป๊บ โอเค คันนี้เคยจัดโปร ห้าพัน ไปแล้วนะครับ อ่า วันนี้เข้ามาจูนเก็บครับ ลูกค้าไปอัพของเพิ่มมา นะฮะ ก็มีหัวฉีด อาร์ สิบแปด นะครับ มีลิ้นโต มีแคม แอล สิบห้า เอ่อ มีแคมซิ่ง มีคอไอดี แอล สิบห้า ครับ โอเค คันนี้มีท่อทั้งเส้นนะ แต่ว่าน่าจะเก็บท่ออีกหน่อย จะดีกว่านี้นะครับ ก็ ดูเสร็จแล้วครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดให้หมดแล้ว คันนี้ใช้น้ำมัน อี แปดห้า นะ อ่ะ จับ เอ เอฟ Wideband เหมือนเดิมครับ ส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ไม่มั่วนะครับ ยิ่งมีของยิ่งไม่มั่วหนักเลยนะฮะ อ่า โอเค จูนถนนเหมือนเดิมครับ วิ่งจูนโหลดจริงนะครับ ผมเป็นคนจูน เป็นคนขับ เป็นคนจูนเองนะครับ โอเค คันนี้น้ำมัน อี แปดห้า หัวฉีด อาร์ สิบแปด เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องอัตราเร่งว่าเป็นยังไงนะ อัพของมาแล้ว L เครื่องเดิม แอล สิบสอง นะครับ โอ้ มองไม่เห็น อ่ะ โอเค เปิดแอร์ เกียร์ D นะครับ เกียร์ออโต้นะ ไป เรามาดูอัตราเร่งกัน แป๊บหนึ่งฮะ โอเค ไป อันนี้ออกเกียร์ D นะครับ โอเค มาถึงรอบที่แคมทำงานนี่ ดึงกว่าเดิมชัดเจนนะครับ คราวนี้ถ้าไล่ท่อหน่อยก็จะดีกว่านี้ครับ ท่อมันโล่งไปหน่อย นะฮะ ต้นก็เลยอืดๆ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับ ลูกค้าที่ใช้ Brio นะครับ อยากจะไปอัพของเพิ่มก็ลองดูเป็นแนวทางครับ อ่า ว่าคันนี้วิ่งยังไงนะฮะ โอเค มาจูนกับเรา P-Tuned จูนสดทุกคันนะครับ เขียนไฟล์ไป คันนี้เคยจัดโปร ห้าพัน ไปแล้ว ทำไปเมื่อต้นปีนะฮะ ลูกค้ามาอัพของเพิ่ม ก็จูนเก็บให้ฟรีครับ ไม่ไม่คิดเงินนะ โอเคครับ ส่งงานนะ ขอบคุณครับ